สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา ThxCom และผม Ice ThxCom นะครับ วันนี้ฮะจะเป็นการ review นะครับ เน้น review เลยเพราะว่าเราได้การ์ดจอ sample มาหนึ่งตัว นั่นก็คือ ตืดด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 ืด อ่ะเป็นการ์ดจอจากแบรนด์ MSI นะฮะแล้วก็เป็นรุ่นหรือว่าซีรีส์พันที่หลายๆคนสามารถจับต้องกันได้ครับ ด้วยงบประมาณที่อยู่ประมาณสัก หมื่นสองพัน กว่าบาทประมาณนี้ แล้วความแรงก็ตอบโจทย์การเล่นเกมหนักๆ ได้ดีในระดับหนึ่งเลย ทั้งความละเอียดระดับ Full เอช ดี สอง เค จนไปถึง สี่ เค นะฮะตัวนี้แหละ รุ่นนี้แหละ เป็นซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยนะครับ และเราก็ได้ sample มาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา นะครับแบบคร่าวๆว่า มันต่างจาก หนึ่งพันแปดสิบ ยังไง หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดสิบ ยังไง นะครับ มันจะมีจุดต่างบ้างแหละ นิดๆหน่อยๆ เพราะวันนี้มันคือตัวนี้ครับ MSI GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ Gaming X หก gigabyte ซึ่งหน้าตาของเจ้าตัวนี้นะครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ Gaming X เนี่ย มันไม่ต่างอะไรจาก หนึ่งพันแปดสิบ หนึ่งพันเจ็ดสิบ Gaming X เลย เพราะเขาใช้ชุดระบายความร้อนเดียวกัน นะเดี๋ยวนี้หลายๆยี่ห้อมักจะทำแบบนี้ครับ ชุดระบายความร้อนตึ้งทีเดียวกัน เรียกชื่อรุ่นเหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันแค่ซีรีส์ของตัวการ์ดนะฮะ เก้าแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ อะไรประมาณนี้ ใช้ชุดระบายความร้อนเดียวกันเลย ถ้าเกิดเป็นรุ่น non-ref ง่ายดีนะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนในการผลิตทำให้เราได้สามารถใช้การ์ด non-ref ในราคาที่ไม่สูงมากนักได้เลย นะแต่ความแตกต่างของ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ กับ หนึ่งพัน อ่า กับ หนึ่งพันแปดสิบ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เนี่ยมันย่อมมีครับ ที่ผมดูเลยนะ นะฮะก็คือเรื่องของ Interface ที่ใช้เชื่อมต่อ เอส แอล ไอ เนี่ย หนึ่งศูนย์หกศูนย์ มันไม่มี เขาก็เลยตัดทิ้งไปครับ พี ซี บี ก็เลยเป็นสีดำเต็มไปเลย ไม่มีจุดเชื่อมต่อ เอส แอล ไอ นะซึ่ง หนึ่งพันเจ็ดสิบ หนึ่งพันแปดสิบ มันต้องมีครับ เพราะว่ามันสามารถเชื่อมต่อ เอส แอล ไอ ได้แบบ สอง way แต่ หนึ่งพันหกสิบ ไม่สามารถเชื่อมต่อ เอส แอล ไอ ได้ ย้ำเลยนะครับ และอีกหนึ่งจุดก็คือปลั๊กที่ใช้เชื่อมต่อไฟเลี้ยง หนึ่งพันหกสิบ นะครับ ทุกตัวที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นแบบ แปด pin พี ซี ไอ อี หนึ่ง หัวนะเกือบทุกตัวเกือบทุกยี่ห้อนะครับที่ผมเห็นมาที่จับมา ก็ตามนี้ที่เหลือก็หน้าตาเดียวกัน ชุดระบายความร้อนเดียวกันนะครับ Gaming X ด้านหลังก็จะมี backplate ครับ มีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เหมือนรุ่นใหญ่อย่าง หนึ่งพันแปดสิบ และ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าเรื่องของบททดสอบกันนะครับ ก็เป็นไปตาม step Fire Strike Division Full HD สอง เค สี่ เค นะครับ อุณหภูมิ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรอบพัดลมนะฮะ เราจะตั้งไว้แล้วก็การเล่นเกมเนี่ยเราจะปล่อยเป็น auto ไว้เดี๋ยวผมอธิบายแบบชัดเจนเลย เรื่องของการกินไฟอีกเหมือนกันนะฮะแต่ย้ำอีกหนึ่งครั้งครับ หลายๆ คนยังไม่รู้ <coughs> ThxCom เราเวลาทดสอบการ์ดจอเนี่ย ผมจะใช้โปรแกรมที่มันสามารถปลดล็อก power limit และ temp limit ได้นะซึ่งปกติผมจะใช้ MSI Afterburner ปกติเนี่ย power limit มันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปลดล็อกปุ๊บ ดันไปเลยครับ การ์ดบางรุ่นก็จะได้ ร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ตัว temp limit ก็เหมือนกันนะครับ บางตัวบางรุ่นเนี่ยมันล็อกมาที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าไม่ใช่ แปดสิบห้า องศา แปดสิบแปด องศาอะไรประมาณนี้แต่เราจะลากให้มันเกินขึ้นไปนะครับให้ temp limit มันไปสุดประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์อ่าเก้าสิบหก องศา เก้าสิบแปด องศา แล้วแต่ตัวเองเหมือนกัน ก็คือดันสุดอะผมดันสุดตลอด มันมีให้ใช้ก็ใช้ไป ใครที่ทำไปแล้วนะครับก็ลองทำดูนะตามนั้น อ่ะโอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันที่บททดสอบครับ สเปคเครื่องที่ใช้นะฮะ ก็คือตัวเดิมนี่แหละครับ Test Bed ตามปกติของเรา หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค วิ่งที่ สี่จุดหก กิก สี่ core แปด thread เต็มกำลังของมันนะฮะ แบบที่ความเร็วเนี้ยหลายๆคนสามารถปรับแต่งเล่นนะครับ เพื่อให้มันวิ่งที่ความเร็วนี้ได้ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากฮะ ผมเคยบอกบอกเอาไว้แล้วนะครับ สี่จุดหก mainboard เป็น Gigabyte แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ เอส โอ ซี Force นะครับ ดัน performance กันให้สุดๆไป แล้วแรมก็เป็น G-Skill ครับ Trident Z ddr4 สิบหก กิก Dual Channel ครับ bus สามพันสองร้อย uncore วิ่ง สี่พัน ซี แอล เหมือนเดิมนะฮะ สิบหก และสเปคของการ์ดตัวนี้ครับ MSI GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ Gaming X หก กิก ย้ำนะครับว่าเป็น Gaming X นะฮะ ให้ดูกันที่เรื่องของ Core Speed กันเลยครับ Core Boost หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ Core Base หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ แรม สองพันห้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ คูณ สี่ เข้าไปเท่ากับ แปดพันสองร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์ ค่าอื่น นะฮะจะเท่ากับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ทั่วๆไปก็คือเป็นแรม หก กิก จี ddr ห้า นะครับ แต่ว่า Core Speed Mem Speed เนี่ย เฮ้ย มันเท่ากับตัว ASUS Strix เลยอ่ะ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ อ่ะ อ่ะ ไปต่อนะครับ เริ่มกันที่ สาม ดี Mark กันก่อนครับ โหมดเดิมนะครับ Benchmark Fire Strike แล้วก็เป็น Default นะครับ Full HD ตัด Demo ทิ้งออกไปแล้วก็ Run รอดูคะแนน คะแนนออกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หนึ่งหนึ่งห้าหกสาม สำหรับคะแนนรวม และ graphic score หนึ่งสามสี่สี่เจ็ด physics score หนึ่งสี่แปดหกเจ็ด และ Combine score ครับ สี่แปดห้าหนึ่ง และที่ Division ให้ดู Setting ก่อนนะครับ ไล่ step ไปเลยนะฮะ Full HD สอง เค สี่ เค อ่า Setting Video Full HD นะครับ ผมเปิด G-Sync เอาไว้ฮะ หน้าจอ เอ็กซ์ บี ยี่สิบแปด และ graphic ก็เป็น Ultra ปิด V-Sync Save อ่า ดู ไอ้ชา frame rate start หกสิบแปด หกสิบเก้า กว่ากว่า นะฮะ ตอนนี้ครับ ซี พี ยู ทำงานประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แรมเครื่อง เจ็ดจุดสอง กิกกว่ากว่า แรมการ์ด สองจุดหก กิก นะครับ มันจะไหลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิดนะครับ จนสุดของมัน และอุณหภูมิของการ์ดตอนนี้ครับ ห้าสิบหก องศา พัดลม สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่ารอบ Core Speed สองพันห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ เพราะว่าเปิด Power Limit นะฮะ แล้วก็ Temp Limit เอาไว้ วิ่งครับ ลื่นฮะ เกิน สี่สิบ เฟรม ห้าสิบ เฟรมขึ้นไปนี่ สบายหายห่วง ผมจะไปเรื่อยๆนะครับ ห้าสิบหก เฟรม อุณหภูมิยัง ห้าสิบห้า อยู่ครับ สำหรับพัดลม auto ตอนนี้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ พัดลม แรมการ์ด สองจุดเก้า กิกละ อุณหภูมิสบายแท้ละ ห้าสิบห้า องศาเองอะ ชิลเกิน ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า เฟรม หกสิบ บ้างครับ หกสิบ กว่าบ้างฮะ แล้วแต่ detail บางช่วงของตัวเกม อ่ะอันนี้คือ Full เอช ดี นะฮะ ก็เป็น rate ปกติของ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ ห้าสิบ กว่า หกสิบ กว่า ลื่นครับ no tearing นะครับ ไม่มีสะดุด อ่ะ เดี๋ยวผมเพิ่มเป็น สอง เค Ultra ดู วิดีโอครับ แล้วก็เพิ่มแต่ อ่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เพิ่มแต่ resolution พอครับ เพราะว่า graphic เป็นค่าเดิมอยู่ นะฮะ ตามนี้นะครับ สอง เค อ่ะ โอเค ออกมาต่อ frame rate อยู่ สี่สิบ ครับ สี่สิบสอง สี่สิบสาม แรมการ์ดกินมาเป็น สามจุดหก กิก แรมเครื่อง เจ็ดจุดเจ็ด กิก แรมเครื่องมีผลเห็นไหมฮะ แรมการ์ดก็มีผลครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แรม หก กิกเนี่ย ผมว่าเอาอยู่ณเวลานี้นะ Full เอช ดี สอง เค สี่ เค ได้หมดครับ อุณหภูมิ ห้าสิบห้า องศา เหมือนเดิม ยังไม่เพิ่มเติมขึ้นมา พัดลม auto ยัง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ารอบ หนึ่งพันห้าร้อย Core Speed สองพันห้าสิบ เมก แรมการ์ด สามจุดแปด กว่า สามสิบเก้า เฟรม สามสิบแปด สามสิบเจ็ด สี่สิบ ก็มันก็ยังลื่นนะ แต่อยากให้ดูเน้นที่ตัวอุณหภูมิเลยฮะ อุณหภูมิสวยมากครับ ห้าสิบหก เอง เย็นนะเนี่ยทำไปเล่นไป พัดลม auto เอง พัดลม auto ยังคง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ สี่สิบสาม เฟรม สี่สิบห้า เฟรม ลื่นนะฮะ เหลือเฟือนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี และ สอง เค และสุดท้ายครับ สี่ เค สี่ เค มีกระตุก ผมนี่แหละมีกระตุก เสียงเริ่มกระตุก อ่ะ สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ นะฮะ แล้วก็เซฟ ปึ๊บ graphic ยังเป็น Ultra ปิด VSync อยู่ อ่า เริ่มหน่วงครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เฟรม อ่า รู้สึกครับ ยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าอยากเล่น สี่ เค จริงๆ ทำยังไงล่ะ ก็ Setting ครับ แล้วก็มาที่ graphic นะฮะ ความละเอียดลดลงไปเหลือ Medium นะครับ แล้วก็ยังปิด VSync อยู่ โอเค เซฟ frame rate จาก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มันจะเพิ่มมาเป็น สามสิบสาม ครับตอนนี้ สามสิบสอง แต่ลื่นขึ้นยังเห็นได้ชัด อ่า ลดอาการหน่วงไปได้เยอะครับ โอ้โห เกลียดกระบองมากบอกเลย เล่นได้เล่นได้ สบาย เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บโจทย์ ใครที่ว่าเซียนเซียนดิวิชั่นเจอกันได้นะฮะ โอเคครับ สี่ เค Medium ครบนะครับ Full HD สอง เค สี่ เค แบบ Ultra แล้วก็ สี่ เค Medium สามสิบสี่ สามสิบห้า เฟรมครับ สี่ เค Medium เล่นได้ครับ สบาย แล้วเราก็ดูอุณหภูมินะฮะ ต่อเนื่องกันเลย แต่ว่าเป็นการล็อกรอบของพัดลมครับ ให้วิ่งอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งรอบพัดลมจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่าๆ ประมาณ สองพัน รอบโดยประมาณ อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสอง องศา นะฮะ การ์ดทำงานก็ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้ความละเอียดระดับ สี่ เค ที่เรา stress กันอยู่ เสียงของพัดลมที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สองพัน รอบเนี่ย มีบ้างครับ เบาๆ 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 แต่ได้ยินนอกเคสนะ และผมจะดันรอบพัดลมไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า เสียงเริ่มมาฮะ เดี๋ยวดูซิว่ารอบพัดลมสูงสุดมันกี่รอบต่อนาที อืม เสียงเพิ่มมาไม่เยอะฮะ ไม่ ไม่ถึงกับดังจนน่ารำคาญครับ ยังสามารถตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะ สำหรับคนที่อยากให้การ์ดมันเย็นตลอดเวลา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ รอบนะครับ สูงสุดเมื่อกี้ที่ผมเห็น สองพันสี่ร้อย กว่ารอบ อุณหภูมิ ห้าสิบสาม อืม โอเคนะครับ ทั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ รอบพัดลม สุดท้ายครับกับเรื่องของอัตราการกินไฟของการ์ดตัวนี้พร้อมกับ system ของเรานะครับ ตอนนี้ Idle เนี่ย เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม วัตต์ นะฮะ ก็ยังเป็นพื้นฐานอยู่นะครับ และผมจะ burn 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 อ่า อืม อันนี้คือการ burn เปรียบเสมือนกับการเล่นเกมในระดับหนึ่งเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมเห็น สองร้อยหกสิบสี่ วัตต์ครับ สองร้อยหกสิบสี่ วัตต์ สองร้อยหกสิบหก สองหกหก ครับ น่าจะสุดแล้วนะครับ power ขั้นต่ำนะฮะ ห้าร้อย นะครับ หรือ หกร้อย วัตต์ก็ได้ครับ ดูแหล่งจ่าย สิบสอง โวลต์ กระแสเยอะๆหน่อยครับ แอมป์ นี่ครับ MSI GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ Gaming X หก gigabyte ต้องมีคำว่า X นะฮะ ถึงจะเป็นตัวนี้ก็คือเป็นตัว Overclock นะครับ Heatsink แบบนี้เลย Heatsink ชุดระบายความร้อนจะเป็นตัวเดียวกับ หนึ่งพันแปดสิบ หนึ่งพันเจ็ดสิบ นะครับ สำหรับซีรีส์ Gaming X แล้วก็ซีรีส์ Gaming นะ เขาใช้ชุดระบายความร้อนเดียวกันเลยครับ ยาวไปยาวไปนะฮะ รวมไปถึง สี่แปดศูนย์ ด้วยนะ มันก็เย็นดีแหละ อุณหภูมิที่เห็นนะ พัดลม แปดสิบ พัดลม ร้อย ก็อยู่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม นะครับ ตอนปล่อยให้พัดลมออโต้เล่นเกมเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ประมาณนั้นครับ ถือว่าเย็นจับจิตนะครับ อีกหนึ่งตัวเลยสำหรับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ Non-Ref และนี่ก็คือ เอ็ม เอส ไอ ซึ่งราคาที่ขายเนี่ย ตอนนี้ผมเปิดดูหน้าเว็บ JEDI นะ หนึ่งพันสองร้อย ไม่ใช่ครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะฮะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ลองดูครับ สำหรับสาวกมังกรนะฮะ มังกรแดง เอ็ม เอส ไอ Dragon ตัวนี้แหละ หลายๆคนน่าจะจับต้องกันได้ครับ หมื่นต้นๆ สบายๆ โดยที่ไม่ต้องเขย่งไปเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบ หรือ หนึ่งพันแปดสิบ นะแต่ข้อเสียของ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ก็คือในอนาคต ถ้าเกิดว่าคุณมีงบอีกหนึ่งก้อน คุณอาจจะไม่สามารถซื้ออีกหนึ่งตัวรุ่นเดียวกันมาเพื่อทำการ เอส แอล ไอ ได้ เพราะณเวลานี้ครับ NVIDIA ไม่เปิดให้ Pascal หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ทำการเชื่อมต่อแบบ เอส แอล ไอ หรือว่า Multi gpu ตามนั้นเลยนะฮะ บางคนยังไม่รู้นะครับว่า หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ไม่สามารถเชื่อมต่อ เอส แอล ไอ ได้ เราบอกแล้วนะครับ การกินไฟก็โดยประมาณนี้เลยครับ สองร้อยหกสิบ กว่าวัตต์ สบายๆ โคตรชิลเลยอะนี่ขนาด ซี พี ยู หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค วิ่งที่ สี่จุดหก กิกนะ นะฮะ แล้วก็ System มีชุดน้ำด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น System พื้นฐาน เอส เอส ดี หนึ่ง ลูก Hard Disk หนึ่ง ลูกนะครับ โอเค ขอบคุณ เอ็ม เอส ไอ Thailand ด้วยครับ ที่ส่งการ์ดตัวนี้ให้กับเรานะครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนได้ดูกัน เห็น review กัน ผลการทดสอบกันนะครับ Division เนี่ยผมยังใช้อยู่นะฮะ เป็นเกมที่กินสเปคในระดับหนึ่ง ลองดูครับ เราจะเอาเกมนี้เป็น base ไปเรื่อยๆก่อน แต่ถ้าเกิดเจอเกมใหม่ปุ๊บ อาจจะหยิบมาใช้นะครับ เร็วนี้อาจจะใช้เป็น Doom หนึ่ง เกม แล้วก็ Division อีก หนึ่ง เกมนะ Full เอช ดี สอง เค สี่ เค ก็ไล่กันไปความละเอียดไหนที่มันเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็น High หรือ Ultra ก็ตามนะครับ เพราะว่ามีจอ สี่ เค ใช้แบบนี้ก็มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยการ์ดในระดับกลางล่างนะฮะ หลายๆคนอยากจะรู้ว่ามันดันความละเอียดระดับ สี่ เค ไหวไหม เราก็ต้องจัดให้ดูครับนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะเล่น สอง เค หรือว่าจะเล่น Full เอช ดี กันไปยาวๆตลอดชีวิตมันก็คงเป็นไปไม่ได้ฮะ อีกหน่อยความละเอียดระดับ สี่ เค มันเข้ามาแทนที่แน่นอนครับ อย่างต่ำละ สอง เค ต้องมีนะครับ โอเคนะจ๊ะ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ช่วยกันครับเหมือนเดิม ไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์แบบ Public กด Subscribe ที่ YouTube ได้เลย กดไลค์แฟนเพจได้เลยนะครับ แฟนเพจ search เข้าไปที่ Facebook นะฮะ ThxCom กิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับ ใครอยากอุดหนุนสติกเกอร์ ใครอยากอุดหนุนอะไรนะครับ ก็อุดหนุนได้ครับ เพราะว่าตรงนี้มันเล็กๆน้อยๆนะฮะ เราอยากให้ทุกคนได้ใช้กัน ก็ขายกันราคาไม่แพง เสื้อเดี๋ยวทำอีกครับ ใจเย็นนะ และกลุ่มประมูลฝากเอาด้วยนะครับ สมัครได้เลยสำหรับคนที่ต้องการสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าครับ ไม่ว่าจะเป็นการ support ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังก็ตาม ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกๆท่านคือกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ThxCom สุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณ computer ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ